เออ
ตั้งแต่เช้าเด้อเด้มื้อเช้า
ไปกะ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้โชคได้ลาภสายบุญเพิ่นมา
นั่นละ
เอาเข้าไปเฮ็ดแล้วบ่
เพิ่นมาทำบุญเนาะค่ะ
เอิ้น
น้ำส้มน้ำหวานหลายหลายมื้อนี้
ไปโทรมาได้ยินว่าสายบุญมา
เพิ่นก็มาถวาย มาจ้าเนาะมื้อเช้านี่เขาเจ้ามาได้เลข
โอ้
ลองเปิดโดนๆดู
กันจนว่าได้จักคนแล้วนั่นน่ะ
เปิดแช่ไว้โดนๆดู
เขียนกระดาษไว้ผู้ละแผ่นละแผ่น มีพ่อหนึ่งเพิ่นเพิ่นได้เลขคือเบิกทรัพย์ผู้หนึ่ง
อ่ะฟัง
แล้วก็อีกอีกผู้หนึ่งเพิ่นได้ตัวใดเหรอได้คนละตัวเนาะค่ะ ก็เลยว่า โอ้เพิ่นย้านเป็นลมเพิ่นให้น้ำเย็นแจกน้ำเย็น
ไป
มื้อเช้านี่
อืม
เอฟ ซี มาแต่เช้าเลขตรงกันกับเบิกทรัพย์แบบเบิกทรัพย์บ่ได้เว้าหยังเด้มื้อเช้านี่คิดอยู่ว่าตัวนี้มันสิแม่นบ่แม่น คิดตั้งแต่ต่องวดพุ่นเด้ ไปฝันกับฝัน
อืม
ฝันว่าคิดว่าสิตัวนี้ บัดตื่นเช้ามาก็คิดว่าตัวนี้คือเก่า
ตัวเก่านี่ล่ะว่าติ
คิดว่าสิเป็นตัวนี้งวดนี้เนาะค่ะ
บัดนี้ตอนเช้าเขาไปเฮ็ดแล้วบ่แม่นบ่
งวดที่แล้วก็ เอฟ ซี ก็ได้แน่บ่ได้แน่เนาะค่ะเนาะ
ออกไปโทษข้างนอก
เพิ่นบ่มักสี่สามเรื่องของเรื่อง <laughs> มันออกยาก
แม้แต่เจ้าของเพิ่นยังบ่มัก
ต่องวดมีสามตัวเนาะสี่สามสี่สอง
อืมอืมอืม
ขนาดย่าย่ำบักย่ำคัก
สี่สี่เออ บาดนี้สี่สี่มันออกแล้วแม่นบ่ เฮาก็เลยตัดสี่สี่ออกเคลียร์ออกเลยว่าเหลือสี่สามกับสี่สองมื้อนั่นน่ะ
อืม
ๆใจเพิ่นอยู่สี่สองพุ่น
อีคือมามักสี่สองแท้สินี่บาดนี้ บาดนี้โทรไปซื้อไว้ตั้งแต่หัวปี บัดเลขออก บัดมื้อเลขออกโทรกลับมาว่า จ่ายครึ่งเอาไหมเพิ่นว่า บ่เลยว่า บ่ออกคักเด้อสี่สองมามักคักแต่ว่าซั่นยังสี่สามว่าซั่น ก็บ่มักแท้น้อสิบปีก็บ่ออกเลขตัวนี้มาเลขอาถรรพ์แท้ว่าซั่นก็นั่งคิดแล้วคิดอีกว่าเอ๊ะจ้าเพิ่นบอกให้อยากได้ต่องวดไปถามอายุมนตการเด้อเพิ่นว่า ย่าจังไดจึงไปรู้จักเจมนทการมามาจักเที่ยเหรอมาเที่ยสองเที่
มาดูโพด
ก็มาดูแต่ว่าเฮาแฮ่งบ่ได้อันนี้เพิ่น
ยเนาะ เออเพิ่นสิถือแต่ตาจั่งใดบุงวดที่แล้วงวดที่แล้วมีแต่ย่ากับอันฝันเที่ยใดก็อยู่ยืนอยู่สามคนแม่ยิงทั้งสาม ฝันจนเลขออกก็ยืนอยู่สามคนแม่ยิงทั้งสาม ก็บ่มักคือว่าล่ะเนาะก็ได้อยู่ เอฟ ซี ก็ได้อยู่นะคะ บางคนอันปู่กับย่าเพิ่นอยู่ใส่ มีผู้อยู่ในอุดรนี่ล่ะมื้อนี้เพิ่นเพิ่นมาแต่ไชยวานผู้หนึ่งมาแต่วังสามหมอผู้หนึ่งแต่ว่ามื้ออื่นอาจจะเป็นไทยอุดรเนาะค่ะ จะออกมาเพราะว่า เพิ่นเบิ่งช่องของเก๋มนทการนั่นน่ะบ่ได้เบิ่งช่องเบิกทรัพย์เด้ เปิดปั๊บว่าซั่น สี่สามสี่สี่สี่สองว่าซั่นเมืองเกิ้งอยู่ ดูกันทั้งออฟฟิศเพิ่นว่า บ่มีไผมักนำหนูจ้าคนเขาพากันเคลียร์สี่สามออกเบิดซุคน ว้ากวนกันถือกอยู่ผู้เดียวแม่ยายนั่นน่ะ ป๊าดหนูอธิษฐานจิตไว้จังซี่ก็หนูสิถือกเพิ่นว่า เพิ่นดีใจหลายเบิดปีก็บ่ถือกเลขจักเที่ยแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่นอธิษฐานว่าถ้าลูกหลานน่ะ มีโชคมีลาภจะนำบายสีมาไหว้แต่ว่าขอค่าน้ำมันแหน่เพิ่นว่าให้มีลูกมีค่าน้ำมันขี่ไปซื้อบายสีแล้วไปเอามาไหว้ปู่ไหว้ย่าแหน่อยากได้บายสีคืออยู่คำชะโนดเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าเอา ปาฏิหาริย์มากเลยค่ะคุณแม่ว่าซั่นหนูไม่เคยถูกหวยสักทีปีนี้ว่าซั่นจังไงหนูชอบสี่สามว่ะชอบอยู่คนเดียวทั้งออฟฟิศน่ะมักอยู่ผู้เดียว
อืม
โอ้ยแต่แม่เบิกทรัพย์ก็บ่มักเถอะอย่าว่าแต่ในออฟฟิศเถอะสนอก ถือกอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เลยสิมามื้ออื่นเอาบายสีมาว่าซั่น มาถวายปู่ย่าเนาะค่ะ บาดนี้เนาะอันนี้คือว่าว่าผู้ถือกผู้บ่ถือกก็มีแต่จดไว้แล้วก็บ่ซื้อจดไว้ก็ไม่ซื้อ บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวมาเปิดโชคเปิดดวงนำกันเนาะค่ะคือว่า ไปเจอครูบาอาจารย์ค่ะอาจารย์ท่านบอกว่า ให้เปิดป่าก่อนบวงสรวงก่อนเพิ่นว่าโตสิสร้างเลยมันก็บ่ได้โตต้องบวงสรวงเปิดป่าเพิ่นก่อนสร้างแล้วก็จังบวงสรวงอีกเพิ่นว่าจั่งซี้สันมันสิของของค่าๆก็สะพอ เอฟ ซี เห็นก็บ่มักผู้ใดเห็นก็บ่มักเข้าสามงวดแล้วเดะนี่ เข้าสามงวดแล้วแต่บ่มีผู้เชื่อแหมบ่มีผู้นำแหมแต่สี่สามบ่มีไผเชื่อแหมเจ๊เจ้าถูกบ่
ว่าแม่นเจ้าของซื้อ เห็นบ่ที่ว่าซื้อไว้แล้วว่าซั่นพออันนี้มาเอ้า
เออ อืมบ่มี
ซื้อเพิ่นซื้อห้าสามโอ๊ย
<laughs> อันว่า
เว้ามันแล้วเครียดบ่เซา
โอ้ยอันก็เบิกทรัพย์ก็ได้บ่หลายดอกพอได้เฮ็ดได้สร้างพอได้เอาดินมาลงนี่ล่ะ สามสี่สิบรถนี่ล่ะมื้อนี้
อ๋ออันนี้
ยายเฮ็ดทางลงมาให้ เอฟ ซี มื้อนี้นะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยตอดไปเพิ่นก็ถามอยู่ยามใดสิแล้วจะปีหนึ่งแล้วบ่เพิ่นว่า เพิ่นสิจองพื้นที่ขายของพุ่น
เบิกทรัพย์จะบวง อ๋อเดี๋ยวจะจะถามว่าบวงสรวงจะบวงสรวงวันไหน
บวงสรวงไอ้เบิกทรัพย์ก็ปรึกษาครูบาอาจารย์ก่อนแล้วก็อยากบวงสรวงเร็วอยู่
เดี๋ยวอัน
ตอนนี้สายบุญเพิ่นก็กำลังอันสมทบเข้ามาเพิ่นได้โชคได้ลาภนะบางคนเพิ่นติดขัดเพิ่นก็ว่าอยากเปิดโชคนำเพราะว่าพิธีบวงสรวงเปิดป่านี่หนึ่งเปิดโชคเปิดลาภการงานการเงินเนาะค่ะเป็นความเชื่อเนาะกับบ่ว่าแต่อยู่หม้องใดเพิ่นก็เปิดป่าซะก่อนเด้เนาะ ตั้งแต่อยู่ทางไกลเทิงภูเทิงเขาเพิ่นก็เปิดป่าซะก่อนจังเฮ็ดจังสร้างเนาะนำวัดนำว่าเพิ่นก็เปิดภูมิซะก่อนเพราะว่า
แม่นค่ะ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองแต่ว่าอยู่นี่ก็ถือว่าเพิ่นเอิ้นขนานนามกันว่าเมืองลับแล ชาวบ้านหลายผู้หลายคนที่มาแล้วเบิกทรัพย์ก็สัมภาษณ์หลายคนแล้วเนาะเพิ่นว่าเป็นเมืองลับแลตัว เป็นตาย้านได้อยู่นี่เพิ่นว่า ก็เลยว่าสิขึ้นป้ายเมืองลับแลซะบ่ทางเขาดงปู่นี่ซั้นดอกคิดอยู่งวดนี้แตกสามตัวเด้อปู่คันอยากได้ป้ายเมืองลับแลเลยว่าเมื่อคืนน่ะไปฝันพี่น้อง ฝันซะแล้วเมื่อคืนนี้แต่ว่าสองงวดมานี่จะเป็นย่าเด้ย่าแปดศอก
มีแต่ยาแม่นบ่
แม่นผู้เก่าอันผมขาวแต่บ่เฒ่าอายุมันสามสิบต้นๆคือแต่ผมขาวอะแต่บ่เฒ่าอะหน้าตาสวยสวยค่ะ ฝันเราไปนั่งกินข้าวนำเพิ่นอยู่เรือนไม้โบราณแต่ว่าติดถนน ติดถนนก็เลยว่าเอ๊ะคือบ่คุ้นน้อบ้านหลังนี้ก็เลยไปกินข้าวนำย่าย่านั่งอยู่ทางซ้ายบาดเบิกทรัพย์นั่งนี่แล้วก็มีเจนุชนั่งทางนี้บาดนี้หิวข้าวว่าซั่นมือน่ะจกข้าวเหนียวมาปั้นแต่ว่าล้นมือเด้ปลาปั้นใหญ่กับปั้นเป็นกิโลพุ่นน่ะล้นมือก็เลยจกอันเลยว่าเจ้อันเบิ่งในยามน่ะเอาหยังมาแหน่ว่าซั่นเลยเอามือล้วงล้วงเลยเลยจกออกมาโอ้ยปลาแดกแหมพี่น้องปลาแดกเป็นต้นเป็นต้นมาใส่ถุงกอบแก็บหนอนไตยั่วยะยั่วยะโอ้ยข้อยซะมาขี้เดียจแต่เอายาเจ้าเอาคืนไปถุงปลาแดกข้อยเลยว่าข้อยข้อยบ่มักปลาแดกข้อยบ่กินปลาแดกตอนข้อยว่าจั่งซี้ก็จกมาใหม่อีกดูเจนุชว่าซั่นจกออกมาอีกเป็นแจ่วบัดนี้จ้ำจนสิเบิดอ่ะย่าเอ้ยแจ่วผู้ใดนี่ว่าซั่นก็แจ่วย่าตำให้นั่นเด้กินทันหมดบ่เพิ่นว่าจะแม่นกินทุกข์กินยากเนาะให้กินข้าวกับแจ่วเลยว่าข้อยบ่มักแจ่วข้อยข้อยข้อยว่ามันทุกข์มันยากก็เลยเอาเจนุชเอาไปกินซะเจ้าเลยให้เจนุชไปความฝันเนาะบาดนี้ก็เลยเหลือปั้นข้าวปั้นเดียวเท่านี้ล่ะพูนจุ่มกุ่มอยู่เป็นโลเลยว่าปั้นข้าวมันใหญ่แท้เลยว่าย่าเอาจั่งซี้ข้อยกินข้าวเหนียวซื่อๆก็ได้ดอกข้อยกินจั่งซี้ข้อยก็อิ่มเลยว่ามันมันปั้นบักใหญ่ก็เลยกิน ในความฝันข้าวน่ะแซ่บๆกินจนหมดปั้นกินเบิดแล้วย่าเมื่อกันเด้อเดี๋ยวสิมาใหม่ว่าซั่นเดี๋ยวสิมาเอาแนวกินแนวอยากใหม่ว่าซั่นก็เลยตื่นซะบาดนี้คันว่ากลับนี่มันตื่นโลดจักเป็นหยังเนาะ
อืม
ก็เลยว่าห่วยฝันเฮ็ดจั่งใดน้อมันบ่เป็นเลขก็เลยมานั่งคิดตั้งแต่เช้าๆเป็นคิดหน้าคิดหลังคิดไปคิดมาคือสิเป็นตัวนี้บ่ซั้นเดะตัวนี้บ่เจ้าของก็คิดในใจตั้งแต่เลขออกแล้ว
ตัวนี้บ่คือตัวใดเนาะบัดนี้
สามเจ็ด
หึ
สามเจ็ดอายุเจ้าของได้นั่งกินอยู่ผู้เดียวบ่ได้กินจักคน อันแนวบ่แซ่บเอาหนีหมดงวดนี้แตกสามเด้อพี่น้อง อันแนวอันขี้ไล่ๆน่ะโยโยนหนีเบิดเถอะไปปลาแดกตอนมีแต่หนอนก็เอาให้คืนย่าบ่เอาแจ่วว่าซั่นว่ากินทุกข์กินยากให้เจนุชแต่เด็ดโตนเนาะเจนุชได้กินแจ่ว <laughs> เบิกทรัพย์ก็เลยได้กินข้าวเหนียว เจนุชข่อยสิถือบ่น้องวดนี้ซั่นดอกเจนุชเด้อว่าข่อยคือฝันว่าข่อยเอาแจ่วเก่าให้เจ้าซั่นเนาะก็เลยว่าหรือสิเป็นอายุเจ้าของบ่ได้นั่งกินผู้เดียวสามสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะแต่ก็ตั้งใจจะซื้อเด้งวดนี้ตั้งใจว่างวดนี้จะทุ่มสามเจ็ดเพราะหยังฝันต่องวดแม่นแม่นสอง อายุน่ะออกทุกปี จะออกบ่ออกงวดที่สองออกงวดที่สามปีนี้จะนำเบิดปีเลยล่ะสามเจ็ดเนี่ย บาดนี้เนาะกับฝันว่าได้กินข้าวเหนียวถ้าฝันได้กินข้าวเหนียวเท่าใดถูกเลขตลอดค่ะ งวดนี้กินแต่หัวปีถือแต่หัวปีคิดว่า คิดว่าตัวนี้แหละ
แต่ว่าเจ้าสิซื้อได้อยู่บ่
มันบ่เป็นเลขไง ฮะ มันสิอั้นซั่นบ่
เจ้าสิซื้อได้อยู่บ่
บัดนี้มีปาฏิหาริย์ เอฟ ซี มาจากวังสามหมอบ่มื้อเช้าบ่แน่ใจเพิ่นได้มาขอ เพิ่นมาขอนี่เลขธูปก็อยู่นี่ล่ะก็เลยว่าขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิกทรัพย์ไลฟ์สดปล่อยลาวจุดธูปได้เก้าห้าหกถ้าไม่ออกลาววันนี้จะไปรัฐบาลไทย เมื่อนั้นไลฟ์สดอยู่ผู้เดียวงอมๆเนาะบัดนี้ก็เลยว่า เอ๊ะบ่ออกสิเอาไปปล่อยเลขไง เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิปล่อยให้เพิ่นเลขธูปนะว่าซั่นเก้าห้าหกถ้าผู้ใดมักว่าซั่นลืมแหม <laughs> ลืมปล่อย แต่ว่าก็ว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะมันก็เข้าสี่สามเมืองเกิ้งบางคนก็ว่าบ่เห็นเด้ก็เงือดอยู่ว่าเขาเจ้าว่าบ่เห็น บาดนี้เลขธูปกับหลักฐานก็อยู่นี่ล่ะลบมาเรื่องพ่อใหญ่นั่นเพิ่นมาส่อง เพิ่นมาเห็นเลขธูปห้องซักไหวไหวคือบ่บอกเพิ่นว่าได้แต่สี่สามส่วนได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่เบิกทรัพย์อูไปแต่เด้จะถามเจ็ดนี่ เจ้าสิปล่อยตัวใดมื้อนี้อยู่ในใจนี่นะเลยว่า เพิ่นก็เลยมาส่องมาไหว้ส่องย่างอ้อมโพนย่างไปย่างมาย่างมาย่างไป พี่น้องเอ้ยข่อยเห็นแล้วเพิ่นว่า เห็นตัวใดว่าซั่นคือคือข่อยบ่ว่าซั่นก็นี่ข้างนี่ก็อุบไว้เด้ย่านย่านเขาเจ้าเห็นคือนะมันสิอั้นบ่น้อเพิ่นเด้เพิ่นได้ว่าเห็นหนึ่งเจ็ดสามเพิ่นว่าโอ้ยซั่นดอกพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าคือฮู้ว่าข่อยสิปล่อยสามเจ็ดเลยว่าเจ้าคือรู้ว่าซั่นอีหลีบ่ว่าซั่นฟ้าวเมื่อซื้อแล้วฟ้าวเมื่อสั่งซื้อลอตเตอรี่ได้หั่นน่ะดีใจหลายว่าเห็นเลขคือกันว่าซั่นก็เลยว่าหรือเพิ่นอยู่ใส่สามเจ็ดบ่สามเจ็ดคักๆบ่ซั่นเนาะแต่งวดนี้ฟันแต่ต้นงวดเลยสามเจ็ด
ขอสิบงวดเหรอครับ
ขอไว้ติดติดเลยได้บ่ให้ห่างสิบงวดงวดที่สี่แล้วค่ะเหลืออีกหกงวดนะคะต่องวด
อืม
โอ้ยกล้องข่อยก็จะไม่ได้ดูหมอเบิ่งเนาะ
นะคะ อ่ะสงสัยเลยซื้อใหม่เลยนี่เนาะ
มืดมืด เห็นบ่พี่น้องเบิกทรัพย์ปล่อยเม็ดเดียว
สามเจ็ด
สามเจ็ดเม็ดเดียวนะครับผม
ค่ะ
ปล่อยต่องวดเม็ดเดียว แค้น
ปราปรากฏว่าผู้มาส่องต้นไม้กะเห็นแต่เลขสามเลยเนาะเจ๊แดงก็เห็นมีสามผู้นั่นเพิ่นก็เห็นมีสามแต่
ๆ
อ่า
ว่าแม่เบิกทรัพย์ก็อยากให้มาขอเองส่องเองเบิ่งเองเนาะค่ะ บางทีโชคใหญ่โชคเยอะรายวันสิเห็นเล่าห้าน้อยสิน้องมาจุดธูปเอามีธูปให้เมื่อเช้าเพิ่นก็มาขอ มาขอไปเมืองนอกกับขอขายที่ มื้อเช้านี่นะ
มาทาง
อ๋องวด
เพิ่นมาขอบนไว้
นี้นะครับ เออ
งวดที่สี่แม่นบ่อยู่ทั้งตารางเขียนสี่
สักหน่อย
เพิ่นเพิ่นบนนางรำสิบคนเพิ่นเด้
มองกล้องไว้น่ะ
งวดที่สี่ใช่ไหม
รอบนี้ งวดที่สี่เข้าสามงวดแล้วนะ
ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่ดังเลย
อืม
ดังงวดนี้ละเม็ดเดียวนี่
สิดัง มันสิแตกสามตัวพุ่นนะเนาะมันจังสิดัง
อืม
บ
โอ้ยอ่ยู่เท่าเทียเพิ่นก็โอ้ยก็จะว่าเงินแสนแล้วเนาะ
แนวทางของเบิกทรัพย์นะครับผม นะฮะคือ
ได้เงินล้านพุ่นแหล้วซื้อตัวเดียวเม็ดเดียวไปเนาะ
ปู่บอกว่าจะให้สิบงวดนะครับผมถูกมาแล้ว
ที่สามเป็นบ่พ่อย่ามใด
บาดนี้สิเว้าเรื่องหกห้าเนาะ
สามงวดนะครับงวดนี้งวดที่สี่เหลืออีก
ผัวว่ากลับหัวลงเก้าห้าแหน่เก้าห้าแหน่เฒ่าว่าซั่นโอ้ยข่อยคือบ่มักแท้ว่าซั่น
หกงวดนะครับผมหกงวดเนาะหกงวดเจ็ดงวดเนี่ยเนาะ กับแคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับแนวทางเบิกทรัพย์นะครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่หั่นน่ะ
เห็นว่า
ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอ
แต่ว่าเอฟ ซีผู้เพิ่นกลับเพิ่นได้อยู่เด้
เห็นบางวัดก่อนกับหกศูนย์กับเก้าศูนย์
กันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เห็นบ่